สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เมื่อท่านผู้ชมพบเห็นคนที่ร้องเรียกขอความช่วยเหลือ ในกรณีที่ถูกคนร้ายเนี่ยนะคะ กระชากกระเป๋า ท่านผู้ชมจะเลือกตัดสินใจทำยังไงคะร้องเรียกให้คนช่วย เดินเข้าไปตามหาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือ ตัดสินใจเข้าไปช่วยเอง หรือตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นคะแต่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยสำหรับเด็กชายมัธยมคนหนึ่งนะคะ เขาเลือกตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้วยตนเอง โดยที่ไม่สนใจถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นเลยล่ะค่ะ จากเหตุการณ์ที่มีนักเรียนพลเมืองดีชื่อภัควัฒน์เงินชัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ช่วยตำรวจเมืองขอนแก่นจับคนร้ายที่ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ โดยการขี่มอเตอร์ไซค์ประกบ จนตำรวจสามารถเข้าจับกุมได้สำเร็จ โดยภัควัฒน์เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงผู้หญิงที่ถูกกระชากกระเป๋า ร้องเรียกขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เด็กชายใจกล้าคนนี้จึงตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามคนร้ายไป พร้อมกับโทรแจ้งตำรวจ สุดท้ายตัดสินใจใช้เท้าถีบรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้าย จนล้มและสามารถจับกุมคนร้ายได้ในที่สุด
เหตุการณ์ตอนนั้นมันมีคนเห็นเยอะมากแต่ไม่มีคนเหมือนเหมือนจะไม่ช่วยครับ ผมเลยตัดสินใจขับรถเข้าไปถามผู้เสียหายว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ผมก็เลย เขาเลยบอกว่าโดนกระชากกระเป๋า แล้วก็ชี้ไปที่รถคนร้าย ผมก็เลยขับรถตามไปครับ แล้วก็พร้อมกับโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปด้วยครับ แล้วก็รายงานเป็นระยะระยะครับรายงานว่าคนร้ายไปถนนเส้นไหน จนจับกุมได้ในที่สุด ครับ เป็นครั้งแรก
ส่วนพ่อแม่ของภัควัฒน์เองก็รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจในตัวของลูกชายมาก พร้อมเปิดเผยว่าอยากให้ลูกชายได้ทำอาชีพตำรวจดังที่ใฝ่ฝันไว้
คิดเหรอครับแนวคิดก็คงคงจะคือเริ่มที่เริ่มที่แม่ก็คือเริ่มที่แม่แล้วมาแก้ที่พ่อ แล้วก็มาต่อที่ลูกแล้วก็มาปลูกที่เด็กก็คือในส่วนของ การปลูกฝังตั้งแต่เล็ก กับแฟน ก็คือแม่เขาเนี่ย ก็คือจะจะเริ่มที่ปลูกให้ให้แม่เขาพูดก่อนทุกครั้ง แล้วก็ถ้าเกิดไม่ไม่ได้จริงๆก็คือ ผมจะต้องมาแก้อีกทีหนึ่ง ก็ก็จะก็จะดีขึ้น ในส่วนของก็ฝากให้ให้ให้เยาวชน เอาเอาเอาลูกผมเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ
ด้วยความดีนี้เองจึงทำให้เด็กชายหัวใจเพชรคนนี้ได้รับใบประกาศนียบัตรพร้อมเงินรางวัลจากพลตำรวจตรีจิตจรูญศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นและเข็มคุณธรรมประจำโรงเรียนจากนายวิชัยศรีสัตรสนาผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน นอกจากนี้ยังได้เสนอชื่อเป็นนักเรียนที่เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และบำเพ็ญประโยชน์ เข้าโครงการเด็กดีมีที่เรียน เพื่อเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยวิธีพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ คุณก็สามารถที่จะทำความดีได้ในทุกๆวันค่ะ น้องทันนะคะ ขอชื่นชมในความดีงาม และใจกล้าแกร่งของเด็กผู้ชายพลเมืองดีคนนี้ด้วยค่ะ และหากท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ มีเรื่องราวของคนที่ทำความดีและอยากจะนำมาบอกต่อ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ น้องทันจะติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนค่ะ และพบกับน้องทันนะคะ ได้เป็นประจำในช่วงคนดีประจำสอนอกับทุกๆความดีค่ะ ที่น้องทันจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้น้องทันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ